สาธารณสุขตั้งศูนย์ประสานและสั่งการด้านสาธารณสุขรองรับเหตุการณ์ความไม่สงบใน 3 จังหวัดใต้ 24 ชั่วโมง นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้สัมภาษณ์ว่ารัฐบาลให้กระทรวงสาธารณสุขทำงานร่วมกับเครือข่ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่ โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ ศูนย์แพทย์ทหารบกชายแดนใต้ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในหรือกอรมนภาค 4 ศูนย์อำนวยการบริหารงานจังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดทำแผนรองรับผู้บาดเจ็บ 4 ด้าน ได้แก่ การกำหนดพื้นที่เสี่ยงภัย และความพร้อมในการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุ มาตรฐานระบบส่งต่อ การดูแลผู้ประสบภัยอย่างเป็นรูปธรรม และการจัดบริการด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐาน นายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อว่า ตามแผนการรองรับผู้บาดเจ็บดังกล่าว ได้ตั้งศูนย์ประสานงานและสั่งการด้านสาธารณสุขที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ประสานงานส่งต่อผู้ป่วย และเตรียมความพร้อมของสถานบริการทางการแพทย์และระดับเขตตลอด 24 ชั่วโมง สามารถระดมทีมแพทย์จากโรงพยาบาลชุมชนใกล้เคียง และโรงพยาบาลทั่วไปในแต่ละจังหวัด รวมทั้งโรงพยาบาลศูนย์ภายในเขต พร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์ช่วยเหลือในที่เกิดเหตุ โดยมอบให้โรงพยาบาลชุมชนทำหน้าที่เป็นห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน เพื่อรักษาชีวิตและอวัยวะ โดยโรงพยาบาลศูนย์และโรงพยาบาลทั่วไปสำรองเตียง5% เพื่อรองรับผู้บาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบได้ตลอดเวลา ด้านนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า การส่งต่อผู้ป่วยจะใช้เทคโนโลยีเข้าช่วย โดยติดตั้งอุปกรณ์สื่อสารทางการแพทย์ประจำรถพยาบาลฉุกเฉินระดับสูงทุกคัน ส่งข้อมูลของผู้ป่วยขณะนำส่งโรงพยาบาลทั่วไป หรือโรงพยาบาลศูนย์รับส่งดูแลต่อ ได้แก่ โรงพยาบาลปัตตานี โรงพยาบาลนราธิวาส โรงพยาบาลศูนย์ยะลา โรงพยาบาลศูนย์หาดใหญ่ และโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ซึ่งให้ทีมแพทย์โรงพยาบาลปลายทาง เตรียมการช่วยเหลือตั้งแต่ห้องฉุกเฉิน ห้องผ่าตัด ห้องผู้ป่วยหนักได้อย่างทันท่วงที ให้รับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ เพื่อนำส่งผู้ป่วยและทีมแพทย์จากหน่วยงานข้างเคียง โดยเตรียมทำการบันทึกข้อตกลงการปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินด้วยอากาศยาน เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยฉุกเฉิน ส่งต่อสถานพยาบาลที่เหมาะสมอย่างรวดเร็วที่สุด ทั้งนี้ จากเหตุการณ์ความไม่สงบ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปี 2556 ตั้งแต่มกราคมถึงเมษายน โรงพยาบาลในพื้นที่ 37 แห่งของกระทรวงสาธารณสุขได้ออกปฏิบัติการช่วยเหลือช่วยชีวิตผู้บาดเจ็บ 208 ครั้ง ใช้เวลานำส่งเฉลี่ยประมาณ 30 นาที 99%นำส่งโรงพยาบาล